ค่ะสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรีนะคะร่วมกับวัดอัมพวันและเครือข่ายวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์มอญบางขันหมากค่ะได้จัดงานประเพณีสงกรานต์มอญเมืองละโว้นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่วัดอัมพวันตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีค่ะนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานประเพณีสงกรานต์มอญเมืองละโว้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีพระครูอมรสมณคุณนะคะเจ้าวาดวัดอัมพวันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเครือข่ายวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์มอญบางขันหมากและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่ากิจกรรมในช่วงประเพณีสงกรานต์ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่แสดงถึงความรักความผูกพันในครอบครัวชุมชนและสังคมซึ่งต้องขอชื่นชมกลุ่มชาติพันธุ์มอญวัดอัมพวันตำบลบางขันหมากทุกคนนะคะที่ร่วมกันสืบสานงานประเพณีที่สำคัญมาจนถึงปัจจุบันค่ะทางนี้งานประเพณีสงกรานต์มอญเมืองละโว้เป็นงานประเพณีที่ชาวไทยเชื้อสายมอญตำบลบางขันหมากจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นและปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กเยาวชนประชาชนในท้องถิ่นเกิดความตระหนักและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานภูมิปัญญาคุณค่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้อนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้สืบทอดเป็นมรดกวัฒนธรรมรวมทั้งให้ประชาชนในชุมชนมีกิจกรรมและมีโอกาสทำงานร่วมกันโดยใช้งานประเพณีวัฒนธรรมเป็นศูนย์รวมใจก่อให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจเกิดความรักความสามัคคีในชุมชนรวมถึงเสริมฐานรากวัฒนธรรมให้เกิดความเข้มแข็งโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานค่ะประกอบด้วยกิจกรรมสรงน้ำพระพุทธรูปกิจกรรมก่อพระเจดีย์ทรายกิจกรรมการสาธิตอาหารพื้นถิ่นของชาวมอญอาทิข้าวแช่น้ำสมุนไพรกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านอาทิหมอนซ่อนผ้าเสือกินวัวตัดคู่กิจกรรมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์อีกด้วยค่ะ